ขณะนี้ผมเรียนให้ทราบว่า ถ้าหากพวกเรา สามารถจะเขียนฟ้องให้เป็นประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมโดยตรงนะครับ ขณะนี้ทางศาลยุติธรรม ก็พร้อมเราก็เตรียมการมา10 ปีเหมือนกันเนื่องจากเป็นศาลใหญ่นะครับ ในศาลฎีกากับศาลอุทธรณ์มีแผนกคดีสิ่งแวดล้อมพร้อมทั้งหมดแล้วแต่ว่าในศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับท่านประธานศาลฎีกาเพิ่งให้จัดตั้งแผนกคดีสิ่งแวดล้อมในศาลแพ่งที่รัชดาโดยตรงดำเนินการแล้วมา2 ปี ประโยชน์อยากให้ท่านทราบคืออย่างนี้ครับ ถ้ากรณีพวกเราไปยื่นเรื่องต่อศาลปกครองนะครับถ้าฟ้องหน่วยงานของรัฐฟ้องได้ ฟ้อง 3.5 แสนล้านฟ้องได้คณะกรรมการอาจารย์ปลอดประสบจะเป็นหน่วยงานของรัฐ ฟ้องที่มาบตาพุธทำผิดศาลปกครองท่านมีคำวินิจฉัยให้ได้ แต่ถ้าเกิดในเรื่องนั้นมีเอกชนด้วยสักรายหนึ่งศาลปกครองท่านจะสั่งให้มีผลถึงเอกชนไม่ได้ แต่ถ้าท่านรวมไปฟ้องที่ศาลยุติธรรมศาลพิพากษาได้ทั้งหมดนะครับศาลแพ่งที่รัชดาขณะนี้ไม่ว่าเรื่องของท่านจะอยู่ที่จังหวัดไหนท่านไม่จำเป็นต้องตะเกียกตะกายไปเขียนคำฟ้องส่งที่ศาลจังหวัดนั้นนะครับท่านมาส่งคำฟ้องที่ศาลแพ่งรัชดาจะรับเรื่องได้ทั้งหมดทั่วประเทศไทยผมก็เรียนท่านได้อย่างนี้เพราะว่านาทีสุดท้ายนี้ผมเรียนท่านเพราะว่าขณะนี้ผมก็อยู่ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 6แต่โดยธรรมเนียมแล้วไม่อนุญาตให้บอกว่าในหน้าที่อะไรนะครับขอบคุณครับ
ครับ ก็เป็นช่วงเวลา3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงที่เราแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ขอบคุณ ทุกท่านที่ร่วมฟังอย่าง ตั้งใจ ผมสังเกตตลอดไม่มีท่านใดที่จะง่วงเหงาหาวนอนเลย ร่วมกันอย่างเต็มที่ ขอขอบคุณผู้ที่เข้าร่วมขอขอบคุณท่านนายแพทย์แท้จริงกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่กรุณาเป็น ต้นคิดสำหรับการดำเนินการในวันนี้